เดี๋ยวเราจะมาเมาเรื่องนี้กัน เดี๋ยวเราจะมาเมาเรื่องนี้กัน ทุกคนมันจะมีเพจปลอม ติดตามเพจใหม่ ไปติดตามเพจใหม่นะเดี๋ยว คืนนี้ เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาเมาเรื่อง เรื่องธูป ธูปเฉพาะกิจ นะครับเดี๋ยวคืนนี้จะมาเล่าเรื่องธูปเฉพาะกิจคือผมเป็นแบบ บทสวงเพราะว่า นอกวัคซีน นอกวัคซีนเข็มสอง นอกวัคซีนเข็ม ไปติดตามยัง เดี๋ยวตอนเย็นผมจะไปไลฟ์สดที่ ที่เพจใหม่นะครับ คืนนี้จะไปไลฟ์สดอยู่เพจใหม่ไปหาเพจใหม่เจอยังอ่ะเดี๋ยวให้ดูเพจใหม่ แต่เดี๋ยวให้ดูเพจใหม่เดี๋ยวดู เลขก่อน ธูปเฉพาะกิจเนาะพี่น้อง ธูปเฉพาะกิจงวดนี้ คืออาจารย์ทำไมต้องทำเพจใหม่คะ คือเพจเก่าเนี่ยผมไลฟ์สดแนวทางอะ มันหายไปเบิดแล้วพี่น้อง มันถูกลบไปเบิดแล้ว คือโดนลบออกอัตโนมัติเลยนะ เนี่ย เราจะมาเล่าเราจะมาเล่าว่าสั้น เราจะมาเล่า อันนี้กัน ว่าควร ยังไง เพราะว่าธูปเฉพาะกิจเนี่ยเข้าสองงวดแล้ว สองงวดติดต่อกันคือตั้งแต่เริ่มจุดก็คือเข้าตลอดเลย นะครับ ก็เลยสิมาบอกให้พี่น้องไปติดตามเพจใหม่เพจใดคะ มา เพจชื่อเพจว่า มนนคราช มีคนติดตามอยู่ ตอนนี้ หาพันคน เข้ามาเลย มนนคราชแล้วก็จิ้มไปเลยครับ ตึง เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน นี่ เดี๋ยวนะ ผมจะสาธิตวิธีการติดตาม แป๊บหนึ่ง นี่นะ เดี๋ยว ผมจะสาธิตวิธีการติดตาม เข้ามาแล้วพี่น้องไม่ใช่เป็นสิเอาไหมเข้ามาแล้วไม่ใช่เป็นสิตึงเข้ามาอย่างนี้ เวลาจะติดตามกดติดตาม แล้วเราก็ กดครั้งที่สองกดหนึ่งครั้งแล้วก็กดครั้งที่สองแล้วทำยังไงเราถึงจะเห็น แล้วทำยังไงเราเอา คุณ กล้องหลัง ทำยังไงเราถึงจะเห็นไลฟ์สดตลอด กดตรงนี้ ทำไมวัคซีน โทรมาจี้จังเลย เนี่ย แล้วก็กดเป็นรายการโปรด ตึง แล้วก็กดถูกใจ นี่มันสิขึ้นรายการโปรดเวลาผมโพสอะไรแล้วเราจะเห็นเป็นอันดับแรกเลย แล้ว เบิ่งในเพจซื้อๆก็ได้พี่น้อง ดูในเพจก็ได้ผมปักหมุดให้แล้วไม่ต้องค้นหาชื่อให้มันยุ่งยากเพจเดิม เพจเดิมนะครับชื่อว่า ลูกบาดาลเนาะพี่น้อง นี่เพจเก่า อันนี้เพจเดิม เขาก็เลื่อนลงมา อันนี้เพจเดิม เลื่อนลงมานี่ผมปักหมุดไว้อยู่ข้างบนสุดเลยเนี่ยบนสุดเลย คลิกเข้าไปเลยนี่ แล้วก็กด ติดตาม แล้วก็กดติดตาม นะครับ ถ้าเสียว่าฝอยเรื่องนี้ ได้บ่พี่น้อง ได้บ่จ๊ะ สกลนครหนาวไหมตอนนี้ผมอยู่กทมครับ ตอนนี้ผมอยู่กทม มาฉีดวัคซีน นะครับแล้วก็เป็นไม่ส่วงมากเลยเห็นไหมดูหน้าผมเป็นเสาๆเป็นบส่วง เป็นประสวงนะครับ อย่าลืมไปติดตามเพจใหม่ คืนนี้เวลาประมาณ สองสามทุ่มนะ เวลาผมไม่ confirm เพราะผมไม่ได้อยู่บ้าน มันเป็น มันเป็นวินวิน เป็นแบบตัวฮ้อน เป็นวินวิน เป็นตัวฮ้อน น้ำหอมนะครับ น้ำหอมใครที่ยังไม่ได้รับสั่งไปตั้งแต่วันที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ใครที่สั่งน้ำหอมตั้งแต่วันที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จะยังไม่ได้รับนะครับ บางคนจะได้รับ ใหญ่จะยังไม่ได้รับ เพราะว่า เพราะว่า เอ่อ บริษัทที่เขาผลิตพวกกล่องแล้วก็พวกสติกเกอร์เนี่ยนะครับ เขาส่งมาไม่ทันนะครับ เขาส่งมาไม่ทัน เพิ่งส่งมาเมื่อวานนี้นะครับ แล้วผมก็จะรีบจัดส่งให้ทันวันนี้ วันนี้น่าจะได้ส่งทั้งหมดของคนที่ยังไม่ได้ส่ง คนกระทักมาถามพี่น้อง โอ้ย ถามผมเมื่อยเขาตอบ ผมเมื่อยเขาตอบไปฉีดวัคซีนก็ได้ตอบ บางคนถามหาแบบ ถามหาบ่อยเกินอ่ะทุกคน ผมก็ได้แบบว่า คือผมก็ตอบข้อความแล้ว แล้วก็มันก็มีเลขที่พัสดุที่เป็นลิงก์ให้ไปเช็คเลขที่พัสดุใช่ไหม ผมก็ได้ไปนั่งไล่หา มันมีประมาณแบบ ห้าร้อยหกร้อยคน ไปนั่งไล่หาว่าเขาชื่ออะไร ไล่หา คือจริงๆผมใส่ลิงก์แล้วไง ผมใส่ลิงก์แล้ว จริงๆหาเองก็ได้นะครับ ทุกคนจริงๆหาเองก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับ บางคนที่ได้เกิน บางคนที่ได้เกิน บางคนได้ขาด ทักแอดมินไปเลย เดี๋ยวแอดมินส่งให้เพิ่มนะครับ เดี๋ยวแอดมินส่งให้ใหม่ เดี๋ยวแอดมินส่งเลขฉีดวัคซีนอะไรคะอาจารย์ เอาบอเลขฉีดวัคซีน เอาบอพี่น้อง เอาบอ มันบังเอิญมาก มันได้เลขเดิม ได้เลขกับตอนเข็มแรกเลยได้เลขเดิม เลขเดียวกันกับตอนเข็มแรกเลยทุกคน ฉีดเข็มแรกเลย เอาบ่ล่ะ เอาบ่ หอมมากเลยตอนนี้หอมน้ำหอม น้ำหอมหอมมากเลยพี่น้อง แสดงว่าเน็ตมันดีเลย์ด้วยนี่ แสดงว่าเน็ตดีเลย์เดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้องผมขอ อัปเดตคอมเมนต์ก่อน ผมขออนุญาตอัปเดตคอมเมนต์ก่อน นะครับ ผมขออนุญาตอัปเดตคอมเมนต์ เลขฉีดวัคซีน ก็คือเลขนี้ทุกคน น้ำหก ผม วางโทรศัพท์ พิงกับแก้วน้ำ น้ำหก วันนี้โบหกแล้ว
กระเป๋า กระเป๋า กระเป๋าหนัง
น้ำหก เดี๋ยวหาเลขวัคซีนก่อน เพิ่ม